สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปเหมือนตอบคำถาม เอฟ ซี ด้วยนะคะ ว่านอกจากแป้งที่ใช้จากคลิปก่อน ยังมีแป้งอะไรอื่นใช้ได้อีกไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแป้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแป้งข้าวโพด ที่จะนำมาใช้ประกอบการเก็บกากตะกอนจากน้ำมันที่ใช้แล้วนะคะ ไม่ให้มีตะกอนไม่ให้มีฝุ่นหลงเหลือให้แบบจับอาหารของเราในการทอดในการใช้ครั้งต่อไปนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโพดสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำหนึ่งต่อสามของแก้วนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันหลังจากนั้นก็คือเติมน้ำมันที่เราใช้แล้ว เพื่อที่จะเก็บกากนะคะ ก็เอาเท่าที่เอ่อปริมาณที่เราจะใช้ได้สำหรับภาชนะนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เปิดเตาใช้ไฟอ่อนคนตลอดนะคะพอแป้งข้าวโพดสุกเขาก็จะจับตัวกันนะคะ แล้วก็จะเก็บกวาดเศษกากของเอ่อเศษอาหาร เศษของแป้ง เศษฝุ่นอาหารอะไรต่างๆที่อยู่ในน้ำมันของเรานะคะ พอหลังจากนั้นก็คือปิดไฟนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เย็นหลังจากนั้นก็นำมาเทใส่ไว้ในภาชนะนะคะสำหรับใช้ในครั้งต่อไป แต่ถ้าน้ำมันที่เราทำนะคะ เราใช้มาแล้วหลายครั้งมากแล้ว อย่างคลิปวิดีโอที่ทำตอนนี้นะคะ น้ำมันที่ทำให้ดูนี่ก็คือไม่ใช้นะคะ ก็เทใส่ภาชนะไว้แล้วก็เอาไปทิ้งที่ที่เอ่อ เขาเก็บ น้ำมันเก่านี่นะคะ ก็จะไม่ทิ้งลงไปในซิงค์นะคะ เพราะว่าจะทำให้ซิงค์ของเราเกิดการอุดตันนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยถ้ามีประโยชน์ สวัสดีค่ะ